อันนี้มาวัดไหนวะ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนน
วัดอะไรนะ
วัดราชบูรณะ
หมายเลข 12 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวังจันทร์
ราชบูรณะ ทางเข้า
สร้างเมื่อ 2531
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่คนรัก
หลวงพ่อสำลี
แม่นาคคงมา
สันติภาพ
ไอ้ยาคนเยอะอีกแล้ว
เหมือนมีงานอะไรอยู่
เอ้ยวันนี้มีงานอะไรวะ
เห็นได้ยิน
วัดราชบูรณะ วิถีชุมชนคนเสื้อโลก นี่เป็นเจดีย์เก่าวะนะ
ทรงเหลี่ยม ฐานเหลี่ยม โอ้รถอะไรวะเนี่ย
ฮะ
รถกาแฟ
รถกาแฟ เดี๋ยว
มีงานอะไร
รถเยอะมาก
มีงานอะไร
ใช่เราจอดตรงไหนวะ จะหาที่จอดรถก่อน
จอดตรงไหนวะเนี่ย
มึงขับไปขับมามึงจะออกข้างนอกแล้วนะ เราเจอประวัติแล้วนะเดี๋ยวเลี้ยวกลับก่อน เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนวัดประวัติราชไอ้วัดราชบูรณะ
อ๋อแม่น้ำด้วย
ตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่านแม่น้ำน่านนะ
เฉียงใต้ของ
อยู่ทางทิศ ใต้ของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุและวัดนางพญา
อ๋อ
ซึ่งอยู่ในกำแพงเมืองพิษณุโลกฝั่งตะวันออก อุ้ยประวัติเยอะ ประวัติเยอะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
ยาวมากรศ120
เจดีย์นี่เป็นฐานเป็ดเหลี่ยมเดี๋ยวพาไปดูใหญ่แต่ชำรุดมีผู้ไปสร้างเจดีย์ไม้12ต่อขึ้นข้างบนทำนองสร้างพระปรางขึ้นบนเนิน พระเจดีย์องค์นี้ ถ้าหากว่าจะไม่เป็นรูปแปลกเช่นพระบรมธาตุเมืองชัยนาทก็อาจเลยไปถึงพระเจดีย์มอญ เดี๋ยวไปดูดีกว่า
หอไตรเสากลม
เข้าไปดูในโบสถ์ดีกว่า ประวัติก็ไปหาศึกษาเองเนาะ ครับ เจอแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ เอาเราเข้าจากข้างหลัง
ใช่ นี่ในโบสถ์ แต่สวยนะมันใช้ไฟส่องหมดแล้วมันทำมันสว่างขึ้นนะ
ทำให้สีแจ่มชัดขึ้น
ฝาผนังก็เป็นรูปวาด
ปูน
โบราณนั้น เวลาถ่ายรูปมันจะเรืองแสงขึ้นมา ชักจริงเวลาเรามองไม่เรืองแสงเลย เนี่ยพอในกล้องมันถ่ายมันจะเรืองแสงขึ้นมา เขาใช้สีอะไรนะ จริงเวลาถ่ายมันจะเรืองออกมาดูนะ เห็นไหม
อ๋อ เออว่ะ
นี่เรืองมากนะ มันจะชัดขึ้น ประตูเป็นไม้เขานะครับ เป็นหน้าต่าง แต่ว่าเก่านะโบสถ์นี้นะ
อืม
สวยก็
เก่าแก่
เดี๋ยวไปดูข้างนอกไปดูเจดีย์ข้างนอกเดี๋ยวพาไปเดินกำแพง แบบ โบสถ์เดินมาโบสถ์แล้วนะครับ โอ้หน้าผากเวลขนาดนี้
เอ้านี่ก็มีโบสถ์อีก
เดี๋ยวพาไปดูเจดีย์ ข้างในนี้มันมีอะไรนะ เข้าดูไหม
ไป
เขาเขียนว่า
อะไรวะ
พระวิหารหลวง
พระวิหารหลวง
อ๋อมีอีกอันนึงอ๋อเฮ้ย
โอ้
เป็นวิหารหลวง โอ้ หลังคาเขาใช้เป็นไม้นะครับ
ใช่ไม้ไอ้สี่เหลี่ยมนั่นเป็นไม้หมดเลย
ใช่ไหมคานไม้หมดเลย ต่อไปเป็นไม้ เสาเป็นปูนนั่นเหรอ
ปูน
เนี่ย สมัยก่อนไอ้ที่ เมืองเก่าทั้งหลายที่ทำไมเหลือแต่เสานะ
เพราะ
แต่เพราะข้างบนเป็นไม้ส่วนมากก็เลยไม้พันผุไปหมดก็เหลือแต่เสา
ข้างบนเป็นไม้
เพราะว่าอ๋อเป็นไม้ โอเค
อ๋อ
นะ
แสงอันนี้มันเข้า
เดี๋ยวขอดูหน้าเป็น สวยอยู่ ไหว้พระแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอไหว้พระก่อนแป๊บนึงนะครับ โบราณองค์ใหญ่ ตอนนี้เราขึ้นมาบนกำแพงแล้ว
เอา ก็ออกถนนเลย
เอา
เอา อะไรวะ
เฮ้ย อ๋อนู่นเดินไปทางโน้นมั้ง โดนหลอกให้ออกจากวัดเฉยเลย
<laughs>
เอ้ย
ป้ายนั้นเขาหามมาทิ้งหรือเปล่าเขาไม่ได้บอกทาง
สงสัย
แล้วกัน
ข้างหน้าเราเป็นแม่น้ำน่านนะอ๋อ นี่หรือเปล่ายักษ์
หืม
นี่หรือเปล่า ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อนู่นข้างหน้าเนาะ
อ๋อ
ดู คนบ้า คนบ้าเปล่าโดนหลอกจากวัดเฉยเลย
<laughs>
เดินอยู่ในวัดโดนออกมาจากวัดนะ ตรงข้ามวัดจะเป็นศาลจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่แม่น้ำน่าน นี่ไงคอยออกมาไว้ข้างนอก
หืม
อ๋อ
เขาหลอกให้เดินออกมาหรอก
เดินออกมาแล้วเดินกลับเหมือนเดิม
<laughs>
นี่แต่ใหญ่
เจดีย์ อ้าวตรงนี้พังหมดแล้วนี่
เดินมาทางนี้ก็ได้นี่
เจดีย์นี้
โดนหลอกแค่เดินไปข้างนอก
<laughs>
ไปเราเดินไปดูโบสถ์ทางนู้น กองล้อธรรมจักร
ทำมาจาก
อันนี้บทไหว้นะครับ ของเราเน้นถ่ายรูปแบบนี้เลย <laughs> โอ้ย
วันนี้แดดไม่ร้อนลงได้
แต่ไม่ร้อน ส่วนนี้เริ่มเสื้อจะเปียกนะ นี่นะ
ใช่
มาทำกิจกรรมแต่เราก็เรามาเจอนี่อีก
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไร อันนี้คืออะไร
ก็ เขาเลยเขาก็มันดบอะ
ไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน แต่ว่าเริ่มเลนเริ่มออกแล้ว
เริ่มร้อนแล้ว
นะดูหัวเริ่มแววแล้ว
เอา เขาได้ไหมอ๋อได้
เข้าได้ อ๋อที่เก็บสารีริกธาตุ
อ๋อ
นี่เป็นสารีริกธาตุนะครับตรงนี้ แล้วก็เป็นรอยพระบาท รอยพระบาท
พระบาทจำลอง พระพุทธบาทจำลอง
อุ้ย ตอนนี้เรามาเจอ
ไป
พญาลิไทย ที่ทรงปกครองเมือง สมัยก่อนนะพิษณุโลก เราเริ่มร้อนแล้ว
อยู่วัด นั่น
เวรลื่น
อยู่วัดนานไม่ได้ร้อนละ
โอเค วัดราชบูรณะก็มานี้นะครับเราก็ยังไม่ได้ทั่วเท่าไหร่นะแต่เอามาดูแค่ จุดโอเคจริงๆอะไรเงี้ยสวยจริงๆ ประวัติศาสตร์ก็ มันเยอะไปศึกษาเองนะครับ <laughs> ทำนี่ คือสิ่งที่ผมมาเที่ยวคือแค่พามาดูสิ่งสวยงามอะไรเงี้ยเฉยๆประวัติศาสตร์ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ไปนะบ๊ายบาย